เจมส์เพียร์ตอกย้ำลิเวอร์พูลอาจปล่อย สาม แนวรุกตัวเก่ง ตลาดซัมเมอร์นี้ อาร์เนอ สล็อตเตรียมสร้างแนวรุกใหม่ล่าสุดข่าวดังกล่าวได้รับการตอกย้ำโดยเจมส์เพียร์นักข่าวชื่อดังจาก The Athletic ซึ่งถือเป็นแหล่งข่าวระดับเทียร์หนึ่งของสายหงส์แดงเพียร์เปิดเผยว่าเขาจะรู้สึกแปลกใจมากหากลิเวอร์พูลยังคงใช้ชุดแนวรุกเดิมในการสู้ศึกฤดูกาลหน้า เนื่องจากมีสัญญาณบ่งชี้จากวงในของสโมสรว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ ผมจะแปลกใจมากถ้าลิเวอร์พูลเข้าสู่ฤดูกาลหน้าด้วยตัวเลือกเดิมๆในแนวรุก โดยเฉพาะผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้าเบอร์ เก้า ที่พวกเขามีอยู่ในปัจจุบันหนึ่งในปัจจัยสำคัญคืออาร์เนอร์ สล็อตกุนซือคนใหม่ที่เข้ามารับงานต่อจากเจอร์เกนคล็อปซึ่งยังไม่ได้มีโอกาสเลือกนักเตะที่ตรงตามแผนของเขาเอง โดยที่ผ่านมาสล็อตยืนยันว่าเขาพอใจกับขุมกำลังที่มีอยู่ แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงอาจเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์มากกว่าช่วงตลาดหน้าหนาวที่เพิ่งผ่านพ้นไป สล็อตต้องการผู้เล่นในแบบที่เขาต้องการ และที่ผ่านมาเขายังไม่ได้ทำสิ่งนั้น เราอาจเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้รายงานยังระบุว่าอนาคตของดาร์วิน นูนเยส ดิโอโก โชตา และหลุยส์ ดิอาซยังคงไม่แน่นอน และอาจขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์